หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้มีหลายประเด็นให้ติดตาม ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำ ประเด็นการเมืองเรื่องร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เตรียมฟ้องสื่อและพรรคประชาธิปัตย์ที่หาว่าเมาในระหว่างประชุมสภาถกแก้รัฐธรรมนูญ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะเริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชน ประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำ โดยระบุว่าชูป่าต้นน้ำสนองรับสั่ง นายกปูนั่งหัวโต๊ะ โดยนายกรัฐมนตรีย้ำคณะทำงานเรื่องป้องกันน้ำท่วมต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อฟื้นฟูความมั่นใจ คลังกำหนดกู้เงินแก้ปัญหาอุทกภัยตามพรก.ในรูปแบบตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นล็อตๆก่อนแปลงสภาพเป็นพันธบัตรในระยะยาวส่วนพาดหัวข่าวรอง ระบุว่าเฉลิมแจ้งจับสื่อและปชป.ฉุนว่าเมาฝ่ายค้านจี้ยิ่งลักษณ์ฟัน ขณะที่อดีตสสรเดโชสวนานนท์ชี้แก้รัฐธรรมนูญลดขัดแย้งได้แนะไม่ควรขวางนักการเมืองและคนเอี่ยวรัฐประหารร่วมวงร่างมากันที่กรุงเทพธุรกิจประเด็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเป็นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำเช่นเดียวกันโดยพาดหัวข่าวว่าเปิดโมเดลแก้มลิงรับอุทกภัยนายกิจจาผลภาษีประธานกยน.ยันแก้มลิงกว่าสองล้านไร่พระเอกสำคัญเผยพื้นที่รับน้ำส่วนใหญ่น้ำท่วมอยู่แล้วย้ำไม่มีการเวนคืนที่ดินยันต้องปกป้องพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนแนะรัฐเร่งขึ้นทะเบียนจ่ายชดเชยพื้นที่รับน้ำส่วนคดีระเบิดก็ยังคงเป็นประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่ของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์โดย Daily News เสนอข่าวว่ารวบอีกสองผู้ต้องสงสัยพัวพันบึ้มวาเลนไทน์ชาวอิหร่านคนแรกเข้าประเทศไทยตั้งแต่กรกฎาคม ห้าสี่ กบดานเงียบบนห้องพักชั้น สิบสี่ อาคารนาซาเวกัสแต่ตัวไปโผล่หน้าตึกสถานทูตอิสราเอลวันเกิดเหตุอีกรายเป็นกุ๊กโรงแรมในซอยนานาคอยส่งข้าวส่งน้ำส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องนายกยิ่งลักษณ์เปิดทางฝ่ายค้านตรวจสอบร้อยตำรวจเอกเฉลิมและนายอนันต์หลังเกิดเหตุป่วนในสภาระหว่างถกแก้รัฐธรรมนูญอ้างต้องให้เป็นไปตามกระบวนการและข่าวคนในวงการบันเทิงเรื่องของมอสปฏิภาณสุดปลื้มได้ลูกสาวคนแรกและข่าวแก้วเฟฟางแก้วถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังหน้ามืดล้มหัวฟาดพื้นสาเหตุจากโหมงานหนักปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องหมวยแม๊กซิมแฟนสาวฮาเวิร์ดหวังอดีตนักร้องดังที่ถูกเปิดเผยว่าเคยทำแท้งโดยตำรวจเร่งขอหมายค้นบุกพิสูจน์คลินิกทำแท้งเถื่อนในซอยสุขุมวิท สิบสอง หลังเจ้าตัวเข้าให้การส่วนประเด็นข่าวรองเป็นเรื่องกยน.น้อมรับพระราชดำรัสในหลวงปรับแผนจัดการน้ำสี่ประเด็นคือการระบายน้ำลงสู่ทะเลถนนที่กีดขวางน้ำแก้มลิงชายทะเลและการระบายน้ำจากเขื่อนกลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice ดอท คอม ค่ะ